เอาครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนครับผม นี่วันนี้มาดำน้ำ ตอนกลางคืนครับผมอยู่ที่เขื่อน ที่ดักเมื่อเย็นดำไปแล้วชุดหนึ่ง ขึ้นมาประมาณ10 กว่าตัว นี่ เดี๋ยวรอดูช่วงกลางคืน ดูซิว่าคืนนี้จะได้สักกี่ตัว แต่น่าจะเอาลงไม่ได้กล้อง รอเคสยังไม่มาสักที เดี๋ยวรอดูครับผม นี่ครับระหว่างรอให้มืดก็ก่อไฟต้มน้ำ อันนี้ต้มไข่ไว้ รอให้มันมืดสนิทก่อนครับ
แล้วเราก็จะดำเนินการครับ
ก่อไฟ ฮะ <laughs> อะไรนะ
พอมืดสนิทปุ๊บเราก็จะดำเนินการทันทีครับ
ใช่พอมืดสนิทปุ๊บเราก็กลับบ้านนอน <laughs> โอ้ไฟเป็นระดับเลยด้วย
กินมาม่าอิ่มก็จะได้กลับบ้านครับ
ก่อไฟต้มมา นี่ครับ ไล่ยุงด้วยครับ บรรยากาศดีครับผมชิวๆริมเขื่อน
มีคนโทรตามแล้วครับ
ชิวๆสั่นเขื่อนครับผม
นี่มันกันน้ำได้ด้วย
ลองลงไหมล่ะ
มันน่ามีคนมาแท้อ้าวรถเขาไม่ใครวะ
เนี่ย มันกันน้ำได้นะมันกันฝนตกนะ
รถดูงัวเหรอวะ
มันแค่การฝนตกมั้งไม่ได้กันน้ำมั้ง แต่มันก็สนิทอยู่นะ
เอ้า กูว่าไม่มีใครมาแล้วมาก่อนเลยซาด
โอ้นี่ไงมันเข้ารูนี้ได้เพื่อน ไฟสว่าง
ซาดมาก่อนเลยซาด
นี่ ก่อไฟรอกันครับ ไปเดี๋ยวรอมืดๆอาจจะไม่ได้เห็นผลงานใต้น้ำอาจจะขึ้นมาทีบนบกเลย เดี๋ยวรอดู นี่ครับขึ้นมาก่อน รอบแรกหนาว ได้มา ไม่กี่ตัวครับผม อันนี้ของผานเพลินนี่หลุดเชือกร้อยปลาอันนี้ปลานิลผานเพลินซัดมาส่วนผมได้ปลาช่อนกับปลาตะกับ ส่วนปลานิลอีกตัวหลุดครับผมของผานเพลินหลุดไปทั้งเชือกเลยหายหมดเลย เฟลไปเลยครับ ไปเดี๋ยวพัก ให้หนาวครับเพราะว่าแหนมมาปิดฝั่งนี้เดี๋ยวย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปส่วนไฟก็น้ำเข้าของผ่านเพลิน ไม่รู้จะดำได้อีกนานแค่ไหน นี่ดูไฟ ถอดได้ไหม
เดี๋ยวไฟเสร็จก็เลยเดี๋ยวรอถอดดูก่อน
นี่
ไม่ได้จะได้ของ
นี่น้ำแวกเลย ไป นี่ครับเราเปลี่ยนมานู่นพานเพลินปลดปลาอยู่นู่น นี่นะมันอาจจะมืดหน่อยครับมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวรอมาใกล้ๆแล้วค่อยดูครับ ไปไม่ได้เหรอ
ฮะ
ไปไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ลมอยู่ในเสื้อ
อ๋อ นี่ครับ นี่พานเพลินอยู่ตรงนี้ นี่ดูกองใต้น้ำไฟมันเป็นแหน่ข้างบนนะมันเลยมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวรอดูนี่ได้ปลา นิลกับปลาบูมา ปลานิลไซส์สวยปลาบู ไซส์ นี่ปลาบูนี่ ไซส์สวยอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวรอดู นี่ครับรอบสองขึ้นมา ได้มาหลายตัวอยู่ปลานิลไซส์ ฝ่ามือ ไซส์2 ตัวโลผมได้มา3-4 ตัว ปลาบูอีก3ตัวครับผม ไปเดี๋ยวรอพักสักครู่แล้วรอลงอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนกว่า นะสวัสดีตอนเช้าผมนี่ มาไล่เก็บที่ดักกุ้งครับผมนี่ นู่นเมื่อคืนนอนอยู่ฝั่งนู้นครับ นอนบนสันเขื่อนเนาะ โอ้โหอากาศเย็นจัดเลยครับตอนเช้านี่ มาไล่เก็บที่ดักกุ้งครับผม ไม่รู้ว่า มัน <coughs> จะมีหรือเปล่า ต้องลองดู โอ้โหน้ำลึกด้วย มีเสียงอยู่ โอ้พอได้อยู่เนี่ยกุ้งตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย นี่ ไปเดี๋ยวไล่เก็บกันครับ ตัวใหญ่มากกุ้ง พังนี่ สวยๆครับกุ้งตัวใหญ่มาก ให้ดูตัวกุ้งครับผม มีกุ้งไซส์สวยๆลองขัดออกไปให้ดู มีกับกุ้ง เนี่ย กุ้งฝอยดิตัวเกือบเท่านิ้วก้อยผม ตัวใหญ่มากครับนี่ สวยครับผมไป นี่ไล่กู้ ที่ดักกุ้งมาหมดละนี่ ไซส์สวยๆของกุ้ง ประมาณสัก2 โลน่าจะได้ครับผม ไซส์สวยๆงามๆนี่ ส่วนปลาอยู่ท้ายรถพันไฟนู้นเดี๋ยวไปดูปลาอีกรอบอีกทีครับไป นี่ครับผลงานปลา นี่ ปลาได้ประมาณสัก
หายไปหมดแล้วมั้ง
10 ตัวน่าจะได้อันนี้ ไซส์สวยๆ
เอาไปโชว์ที่บ้านมันเถอะอย่าไปขายเรือ
<laughs> อ่ะโอเคครับถ้าชอบรีบกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับนี่ วิวเขื่อน
ก็ครับ